โอ้โห มุมกาแฟยามเช้าของน้าเล็กวันนี้ มาเปลี่ยนมุมอีกมุมหนึ่งนะได้เห็นวิวที่ถือว่าสวยงามมาก วิวภูเขา นะ นี่ฮะวิวของโรงพยาบาลนะ สวยงามมากเช้านี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็เป็น วิวของที่พักที่น้าเล็กอยู่นะนี่ เป็นแฟลต
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้าวันเสาร์สบายๆฮะ ตื่นเช้ามาที่ จิบกาแฟแบบบรรยากาศแบบนี้นะ มันสดชื่นเลยฮะนะ อยู่ใกล้ๆเขา นี่เห็นไหม มีวิวภูเขา เนี่ย มีน้ำมีภูเขาโอ้โหมันชื่นใจฮะ ตอนนี้มีลมเย็นๆกำลังพัดอยู่นะ น่าจะเป็นจากลมฝนด้วยนะ เนี่ย ครึ้มครึ้มเหมือนฝนจะตกเช้านี้ ที่อื่นเป็นไงกันบ้างฮะนะ ก็หยุดยาว3 วันกันอีกแล้วนะ ใครไปเที่ยวไหนกันก็ นะอย่าลืมฮะดูแลเรื่องสุขภาพดูแลเรื่องของการเดินทางนะ เดินทางอย่างระมัดระวังนะเพราะ ช่วงนี้มีฝนตกถนนลื่นนะก็ต้องระวังกันหน่อยนะ นี่ บรรยากาศของ ที่นี่ แฟลตที่พักของน้าเล็กนะบรรยากาศนะ สวยงามเลย เมื่อวานก็มีฝนตกมาช่วงเย็นๆนะ ช่วงประมาณสัก5 โมงกว่าๆก็ ทำให้ บรรยากาศที่นี่รู้สึกว่า ชุ่มฉ่ำนะเขียวขจีไป มองไปทางไหนมันก็สดชื่นนะ เช้าๆก็เลยมาเก็บบรรยากาศให้ชมกันนะดูความสวยงามของธรรมชาติ นะ ริมฝั่งของบ่อน้ำก็เขียวขจีไปด้วยหญ้านะ มองไปทางไหนมันก็สดชื่นนะหน้าฝน นะก็จะไม่มีอะไรที่มัน แห้งแล้งขัดหูขัดตา ก็ต้องปรับ วิถีกันไปนะสำหรับคนที่ อยู่ในช่วงหน้าฝนนะ หลายคนเดินทางอาจจะลำบากนิดหนึ่งนะ ที่กรุงเทพบางทีก็เดินทางก็รถติด นะมันก็มีกันบ้าง นะบางทีก็ เกิดภาวะน้ำท่วมกันนะน้ำไหลหลาก แต่ช่วงนี้ยังไม่มีข่าวคราวของน้ำท่วมใหญ่นะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ส่วนชาวนาก็เริ่มหว่านข้าวนะเริ่มลง ข้าวกันแล้ว นะ บางทีก็รอฝนกันด้วยนะ นี่แหละวิถีคนไทยก็จะเป็นแบบนี้ นะก็เก็บบรรยากาศมาฝากกันนะ เนี่ยบ่อน้ำใหญ่ๆของเราเนี่ย สดชื่นไปเลยฮะน้ำขึ้นเยอะเลย เนี่ยเป็นน้ำที่ถือว่าอุดมสมบูรณ์น้ำสะอาด นะมี ปลา มี ระบบนิเวศที่ถือว่าสุดยอดเลย ปลาใหญ่ปลาเล็กมีหมดนะ ปลาใหญ่ก็มีตั้งแต่ปลาชะโดปลา กรายตัวขนาดเป็นเม็ดนะ อยู่ในนี้ ปลาบึกก็มี ปลานิลปลาตะเพียนปลาแรดนะ ปลาดุกปลาช่อนมีหมดฮะพวกนี้ แต่ปลา ซิวไม่เห็นเลยนะน่าจะ ไม่รอดจาก พวกปลาใหญ่พวกนี้ กุ้งฝอยเยอะหอยก็เยอะนะ หลายคนอาจจะถามว่าทำไมไม่จับกินกันบ้างเหรอ ก็คือมันเป็นเขตของโรงพยาบาลเนาะ บางทีมีคนมาทำบุญมามีคนมา เอาปลามาปล่อยบ้างมาให้อาหารปลาบ้างมันก็เหมือนเขตอภัยทานนะ ก็ทำให้ พวกเราก็ไม่อยากจะไปกินไม่อยากจะไปจับนะ ก็ปล่อยให้เป็น วิถีของเขาอยู่กันไปนะ ปลาตัวไหนที่อายุมากนะ สิ้นอายุไขก็กลายเป็นเหยื่อของเจ้าตัวเงินตัวทองนะที่นี่มี ตัวเงินตัวทองเยอะ นะ ทำไมถึงมีเยอะเพราะว่าเดิม ก่อนที่จะมาสร้างโรงพยาบาลตรงนี้ก็คือเป็นป่ากก นะเป็นป่ากกมี เป็นแหล่งเป็นที่อยู่อาศัยของเขาอยู่แล้วนะ เราก็มา บุกเบิกมา ทำลายถิ่นที่อยู่อาศัยของเขาว่างั้นเถอะ เขาก็ต้องหาที่อยู่ใหม่นะก็ไปอยู่ตามใต้ตึกบ้างอะไรประมาณนั้น นะขุดโพรงอยู่ใต้ตึก ในเมื่อเรามาแย่งที่เขาอยู่ เราก็ต้อง ให้เขาอยู่ด้วยนะไม่ใช่ว่า ไป จัดการไป ล่าเขานะ นี่แหละธรรมชาติที่เราจะอยู่ร่วมกัน และเราก็คุ้นเคยกันดีก็อยู่ด้วยกันอยู่ได้นะ ก็มีเดินเพ่นพ่านอะไรกันบ้างนะมีเจอกันบ้าง บ่อยนะก็เป็นเรื่องปกติไป สำหรับเช้านี้นะเล็กก็พามาชมบรรยากาศยามเช้าที่ริมบ่อน้ำนะเช้าเช้าวันเสาร์ ฝนก็คล้ายๆว่าจะมีตกนะวันนี้ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ